ได้หยังกินพ่อใหญ่
ต้มปลาล่ะครับนี่พอสุกเป็นผู้ช้ำแดะให้
ต้มปลาค่อใหญ่
ต้มปลาคอยมื้อนั้นล่ะมื้อใดมา
ต้มปลาค่อใหญ่
ใส่เข้าไป
บ่เบิดบ่เบิด โอ้ต้มปลา อันนั้นแจ่วบักขามดิบพร้อมจ้ะ
มันแซ่บกันปลาตาสั่ง ฟังก่อนแล้วก็หาตาแซ่บแล้ว ปลาตาสั่ง
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า เฮ็ดแนวกินปุบปักปักอยู่พี่น้องได้หยังกินพ่อใหญ่พ่อสุก
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ทุกผู้ทุกคนเด้อครับมื้อนี้
เอาย่อมาทางพี่พ่อใหญ่
นี่ว่า ต้มปลาล่ะครับนี่พอสุกเป็นผู้ช้ำแดะให้
ครับพี่น้อง
ต้มปลาค่อใหญ่
ต้มปลาคอยมื้อนั้นล่ะมื้อใดมา
ต้มปลาค่อใหญ่
ใส่หยัง
ต้
ใส่บักขาม
มปลาขอน
ต้มปลาขอน
ปลาขอนตัวใหญ่
ใส่บักขาม ดิบพี่น้องต้มแซ่บๆใส่บักขามดิบ ต้มส้ม หม้อเฮาเดือดไปบุ
ขันมันฟดมันต้องเดียดขันมันบ่เดียดมันก็บ่ฟด
แม่นบ่
แม่น
เว้ากวนแท้เนาะเนาะ เป็นตาบ่ได้กินข้าวเด้
อ่ะวันนี้เฮาก็มีข่ามีบักขามเด้อครับพี่น้อง
มันร้อนมันก็บ่เย็น
จ้ะ อันนี้อะใส่น้ำ ถ้าใส่ยามมันก็ได้ โอ้บางหันหนาวบางหันเย็นจ่อยๆบัดนี้เป็นรูปอุ่นขึ้นมาหลายเติบแล้ว
วางซั่น เฮ็ดงานนำกันถามไอ้หนึ่งว่า เฮ็ดแนวกินที่ต้มไก่ไอ้หนึ่งว่าถามว่าหม้อเดือดไปบ่นะมันบ่ทันฟดบ่นะเอ้า ไอ้หนึ่งว่าบ่ทันฟดไอ้หนึ่งว่ามันบ่ทันเดือดว่าซั่น
ใส่นี่นำบ่พ่อ
ใส่อยู่ใส่อยู่
เอาใส่
ใส่เลย
มีดปาดได้มันสิช้ำในล่ะ
เออ หากผักชีพี่น้อง
ใส่หากนำ
ไป
ใส่หากนำไปพอสุกเฮาเอาไปลงไป
เฮาบ่ต้องใส่ บักพริกเพราะว่า เฮาเสียเจียวอยู่แล้ว
เออๆมาพ่อใหญ่ไปลง
เอาพอ
เกียร์เทศบ่ใส่ก็
ใส่ซะบักเขือเจียบ่
เกียร์
ทันได้เดือดคัก
น้ำมันออกคอยออก
เออถ้าใส่ยามนั้นเอาบักเขือเทศ เอาลงอยู่นี่หามันเปื่อยก่อนเนาะ
เทหม้อเทียงๆก่อน
เอาเครื่องลงก่อนพี่น้อง
ต้มเคียงให้มันหอมๆ ใส่ถุงก่อน
เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วจั่งเอาปลามาลงจ้า เปิดหม้อเบิ่งกันนะพ่อใหญ่เป็นได โอ้เดือดแล้ว
เอาเด้อครับบัดนี้เฮาต้องใส่ปลาเด้อครับบัดนี้ ใส่เข้าไป
บ่เบิดบ่เบิดยังอีกตัวหนึ่งอยู่
ตัวเล็กโพด
ตัวเล็กเดียวบ่เห็นพ่อใหญ่ปอมตาบ่เห็นหง
กินไปก่อนเด้อครับเด้อ ไฟมันอยู่
โอ้กระถาพ่อใหญ่หมอเฮา
โอ
โอ้้อันนี้พ่อใหญ่
บัดนี้เฮาสิปรุงเด้อครับพี่น้อง นี่ เบิ่งรถหม้อกับซ้อน มันสิได้ซ้ำกันบ่ เฮ็ดให้มันถือ กับ หม้อกับต้มตัว นั่นดิอ่ะ ใส่ผักเลยครับบัดนี้ผักหยังแหน่บ่บัด
ผักอีตู ผักหอมผักชีหอม
ซอยไว้ใส่เบิดเด้อว่าผักใส่เด้อ
เออ ก็ซอยใส่พอดีแล้ว
ใส่ผักมะระขี้นกนี่มึง ซ้ำมันกับใส่บีดิบัด <laughs> เพาะจิ้มกันนะเพาะ
แซ่บ
ตักก่อน
เนาะมันหลายไหม
ตักก่อนตักก่อน พี่น้องเบิ่งโอ้โอ้หัวปลาจะว่ามึงเด้อ
เนาะ เออตัวปลาเขา เอา เนื้อเดี๋ยวตัวใหญ่แล้วมันหล่นหม้อว่ะ
<laughs>
มันหล่นเอาแตะลูกมันนะเฮาแม่มันไว้แม้
โอ หัว่
มเปียคักว่ะ เปียคักเลย
เดี๋ยว ปลา แซ่บๆนำกัน
ใส่เห็ดน้ำเด้อพี่น้องเลย
ใส่เห็ดนำ
ไอ้มันกินเท่านึงแล้วมันต้องข่อยมาข่อยบ่ได้เกี่ยวดอกพื้นบ่ได้เกี่ยว นะข่อยลงไปน่ะ
โอ
น้ี่
แซ่บเอาตอนปลาใส่อีกเออ
ตักเครื่องหนึ่งกันเด้อพี่น้องเลย
จ้ะ
มันติดล้นผักมันหลาย
แซ่บๆนำกันจ้ะ
แต่ข่อยล่างเลยดิ
พี่น้อง ต้มปลาอันนั้นแก้วมะขามให้ปอมจ้ะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นใส่พริกเลยกิน
จอดเลยว่ะหวาน
มื้อนี้บ่ใส่พริกเลยกินเลย
หวานหยังว่าหวานเห็ด แซ่บดิครับ
โอ้ก็ต้องมัน
ปลานานี่
ถึงกับอันเนื้อกับหนังกับน้ำกับทาล่ะ
บ่
การปรุงกันอยู่
ปลานานี่ปลานานี่มันแซ่บเบิดแต่ปลาสาสางเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย
ฟังขวดแล้วเขาจะว่าสิสายอีก3 2 3มัน3บ่
แม่น
พุ่นละทางไกลพุ่นละ
แซ่บ ปลานานี่มันแซ่บอยู่แล้ว ปลาสาสางใหญ่ๆอ้วนๆหัวโป
ของอัน
ว่า
สร้างอยู่กลางให้หน้าสาไป
บัว เพิ่นไปเบิ่งแล้ว ว่าเฮาสิไปทันหมู่เขาเจ้าบ่บุ
เดี๋ยวมันรุ่นหมดหลายยังไปเอามัน
เออ
คืนมันเฮือยังไม่ยอม บ่ไปเอาปลาดิไปเอา
เมื่อนั้นไปตลาด กะหล่ำดอกกำลังออก
เด้หลาย
แกงใส่ปลาค่อใหญ่แล้ว
แม่น
เจ้าสำเด้อ
อยู่บ้านตัวไป ที่จะดอกซ้ำถวยนาแบบเฮี้ยนเจ้า
อยู่ไส
ต้องมีคำตาเลย
บอกกันเด้
กำลัง
ใจเลย
เอากำลังบอก
อยู่ซื่อนี่เห็นบ่
หมออยู่ในบ้าน
อยู่กลางบ้านเลย
เด้อ
ที่แยกกลางบ้าน แต่ต้นมันเพียงพี่ไม่ท้องงามงาม้ไหม
โอ ยบักใหญ่นั่นล่ะ คนเฮ็ดได้เนาะ
มันปลูกห่างๆกันไหม ดินก็งามไหม
เพิ่นมาปลูกหลายปลูกห่างบ่
เขามีแต่งกำลังงามเนี่ย
บ่ห้องมีแต่งบ่ดอกไงทอนี่เพราะนั้นต้องรุดซ้ำจานซ้ำถ้วยคนละเบิ่งรถ ดอกละ30 บาทเป็นขายเฮาบ่ เบิ่งเปียง
ออกไม่บ่ได้เด้อ
50พุ่นติ
อืม
โอ้ยแพง
ผมไงห้ามตาโอ้งามอีหลีข้อยเห็นแล้ว ต้นมันน่ะงามดอกมันบ่ใหญ่แล้ว
เขาก็ซื้อเมียแต่งตั้ง30 บาท
พุ่นละ
คันต้นใหญ่มันก็ต้องดอกใหญ่
ว่าเตรียม
คันต้นงามก็ดอกใหญ่เนาะพ่อปอม
ที่เขานับปังเนี่ยกันเจ้ารถขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมาไถพวน ลุงเลิกๆดินมันแน่น
ไก่พ่นอะไรพ่นขาม ว่า
มาพวนขี้ดินมั่ง
แม่หมอมันจะพูดไหม
ใส่
ใส่เอาใส่ กินปลาค่อใหญ่บ่ได้กินใส่กับหัวก็ซ้ำบ่เว้านี่ <coughs> ปลาหยังก็สร้างปลาใหญ่ก็ต้องหาหัวกับใส่ มันก็ต้มผู้เดียวกินมาเบิดตัวเดียว
เพราะว่าของผมงามคักเลยคน มีรถไถไถเนาะ
คันมัน
อยู่โรงเรียนแล้วติ
แม่น
อยู่หม่องเดียวเป็ด
อือ
คันมันเราปลูกกะหล่ำดอกกะหล่ำนี่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
ขนาด
เราปลูกแต่บักแตง
อืม
ข้าวโพด
กะหล่ำดอกขั้นหนาวขั้นหนาขายเนาะ
ถั่วเราปลูกบ่บุ
กะหล่ำดอก
บ่
บักถั่วมีติ
กะหล่ำดอกขายเหรอ
ข้าวเด้อ
ก็ค่อยมักกะหล่ำดอกพุ่นดิว่า ผมมักกะหล่ำดอก
ถ้าไปหาขายลำบาก
ขายบัตรเฮาบ่
อิหยัง
นี่ผู้ใหญ่ขายไข่ เอาขายลูกชิ้น
นี่สิ
อืม
เฮาเช่าบ้านอยู่บ้านสงเกียรติ ขายเห็ดขายไข่
เอาเดี๋ยวรถมาไถดาจัก 3-4 เที่ย
อยู่ไสไสเนี่ย
แม่น
ให้เขาคนมันก่อนแม่นบ่
หมู่นั้นอีก ไถลงเลิกๆให้ดินบ่แน่นให้มันซุยขึ้นเลย
คือเก่าพ่อใหญ่ เดี๋ยวจะกินได้ค่ะ หน้าแล้งเขาคนติด
คันเขาขุดโพนไงหาซื้อดินโพนมาใส่ยักหารถ
แม่แดงแล้วว่า
ดินโพน
ตัวข่อยซื้อดินโพนมาใส่ตัวนะแล้วว่า
เจ้ามันเสียดายโพนเจ้าของ
ตั้งศรีสะเกษทั้งทงกุลาเขาได้ขายโพนนี่กว่า
แม่นเดี๋ยวนี้ก็ทางเฮาก็ได้ขายกัน
เขาซื้อไปถมตะกร้าของเขาปลูกผักหอมบัวผักหยังไม่เขากิน
รถละ600ให้รถละเท่าใด
มันได้ปลูก
รถหยัง
ว่า400เด้อ
อืม
ดินโพนมันแพง
ได้ยินว่า400เด้อ
มันดินโพนมันมาปลูกหยังมันได้โดน
มันงาม ซุมปลูกผักซี่หอมนี่หังถือกันค่ะ
เขาปลูกพริกขายปลูกหยังขายแถวศรีสะเกษทุกคน เขาซื้อโพนไปถมตะกร้า
อยากให้พวกนี้เพิ่น สับเพิ่นอยู่เสียวน้ำจักรถอยู่วันนี้หมู่เขาเจ้าไปซักเขาเจ้าว่าต้นไม้หลาย
มันก็เป็นแต่ได้ดินหลาย
สุกอิ่ม
จ้ะ
มันบ่แม่นว่าสิดินหลาย
หน้ายังงามแม่นบ่
กินเบิดอ่ะ
โอ้ยน่างามคัก
แม่บางหัน แม่ยายหลอมเลาซื้อ ไปถมนาแล้วขุดลงแล้วบัดนี้เลาซื้อดินโพนไปขาย
เขาเจ้าปลูกบักพริกปลูกหยัง มันเขาเจ้ากับจัง
ซื้อดินโพนไปลงนา
ตัวเก่งที่สุดคือดินพ้นปวก เขาไปว่าทางไทยเขาเจ้าบ่จักนี่ว่าพ้น
เอิ้นจั่งใดครับ
เอิ้นว่าปวก
คนละเป็ด
เป็นปวกจั่งใด
โพ้นปวก
บ่เอิ้นพ้นเขาว่าเขาเอิ้นปวก
เอาโบราณไปแต่ว่า กันขี้ข้านตัดผมไปนอนเอาหัวจุ่มโพ้นปวก
หัวกัดอ่ะ
ปวกกัดออก
เขาเอิ้นปวก
มันก็สิกัดตั้งแต่ฮ้อนหัวหนังหัวพู้นแหล้ว <chuckles>
นั่นเหรอ
เพิ่นว่าไปซื้อดอกผู้ใดกล้าไปเฮ็ดเนาะมันก็ตายเบิด แต่ไกลแต่กี้แต่ไกลสิทธิ์เนาะ แล้วก็ นี่กับสิทธิ์เพื่อผมมานั่งขาดร้อนสิทธิ์เนาะเดี๋ยวนี้หงายลงโต๊ะ ตัดผมตะกี้
ไก่บ่เข้าอะ
ไม่แต่ไก่ไฟฟ้าดิ
หัวเอามือหนีบๆๆๆๆอะ
นั่นล่ะ
ว่าค่าได้พอน่ะ
เมื่อใดก็จะไปตัดผมนี่เมื่อแต่คุ้มไปซ้ำนั่นแล้ว บ่ไปเหรอให้แล้ว
กรรไกรหนีบหูอันนั้นนะ
ตอนป่านี่แปลว่า
หมูไก่เลี้ยนผมมันท่านขาดสิทธิ์ไง
หากินตอนเห็ดป่ะ
มันมีแต่ไก่ไฟฟ้าเนาะตะกี้เนาะ
ไก่อันไก่หนีบดิ
เมื่อเปลี่ยนซื้อทางตัดผมหมดแล้วเพราะว่ายังไม่ตัด
ของพ่อลุงซุมเนาะ
ไปโรงเรียน
ผู้ใหญ่หัวละ 3 บาท
3 บาท 5 บาท
นี่ถือกันแต่
เอาแม่น3 บาทตะกี้ว่าถึงเลยครับ
ว้าย เงินบาทเดียวตลาดก็ได้เนาะ
6 สลึงนี่ฮอดสารคามไปกลับได้กว่านี้ครับ สมัยตะกี้อีหลีเด้
ตอนยังเป็นสูตร
ไปอ่ะ
ตัวถือ ตอนบอล
จักดูก็ยังถาม
ขอบ้านกากินขอยหากินแต่เห็ดขอยลองซิมตอน
กล้ากินบ่กล้ากินมันก็อยู่ในหนองเดียวกันแล้วมันก็คือเก่าน่ะ
คือกะล่ำตอนกินน้ำ
เชื่อเลยกันของบ่จริงนี่สิบ่เอามาให้กินเลย
กะล่ำตอนกินน้ำนะ
พอแล้ว
ตัวแกงน้ำผสมไม่กินน้ำผสมให้กินน้ำตอนจ้ะ
สู้บักเขียก็บ่กินก็กินแต่หน่วยดิบ มันหมายก็ว่าจังได๋ซั่นเด้
เอ้า ไข่เป็ดบ่กินแต่ว่ากินโตนี่
พวกนึงก็บ่กินโต
ไข่แซ่บกระดอกกระดอ
พวกนึงก็บ่กินโตกินแต่ไข่เดียวนี่ คนบ่คือกันเนาะ
พอตอนป่าไหม
มีอีหลีเด้กินแต่ไข่บ่กินแต่โตบ่กินไข่
อ่ะเพีย
มื้อมัน เบิดกัน ตัวจริงครับใหญ่แล้วก็อยู่หมอยังเครื่องนึงบ่เด้
ลูกเนาะ
ว่าเอาเจ้าไปกินไข่เป็ดติบ่เอาปลาลาบเป็ดเจ้าคือกิน โตกินอยู่แต่ว่าไข่บ่กินพะนะป๊าดแต่เราจะไปจักแนวแซ่บติ
หมอบอกนี่ว่าไข่เป็ดมันผิดเด้อ เพิ่นมาบอกว่าโตเป็ดผิดเนาะ
นี่นะเขาเอิ้นว่ากะลำน้ำกินตอน
หมอเขาไม่ว่าพิจารณาหรอก
ขะลำตอนกินน้ำ
ซุมื้อมันเนาะผิดแต่อย่างดอกว่า แม่นหรอว่าแม่นหรอว่าซุมื้อเขาเอาปิดไว้สิแล้วไว้มันแห้ง
งั้น
ข่อยพิจารณา
ข้าวเดียวก็แห้งมันแห้ง
มันล้มมันล้ม
อยู่ก้นมันก็แห้ง
ถึงลมมันก็แห้ง
มันคือเอาบัดลมยามร้อนมันคือบ่แห้งหั่นเด้
ลมยามร้อนมันก็อุ่นมันก็ซ้ำหนึ่งมันอีกนี่ซ้ำอุ่นเขากินมันนี่ ลมยามหนาวนี่หน่อยๆก็แห้งแต่หน้าก็แห้งเนาะ
ตะกี้บ่มี บ้านมีสองนี่อยู่กับพ่อกับแม่
เอาอยู่จั่งใดคันบ่
บ่มี
นอนเสียเนาะ
อยู่ในหูขึ้นหนูนี่บ่
นอนเสีย
บ่มีบ้านมีสองอยู่กับพ่อแม่ในเพิ่นพาอยู่เฮียนเป็นหลัง
แม่เฒ่าของพ่อนี่ให้อยู่ตูบซ้อเรา
อยู่กับพ่อกับแม่ตะกี้อยู่บ้านสองชั้นเด้อพ่อ
พ่อนี่คุ้มค่า
คือมันน้อย
นี่เด้เฮ็ดนี่
ซุมื้อบ้านสองชั้นบ่ไกลมีเด้มีแต่บ้านชั้นเดียว
เจ้า ข่อยหากินแต่เห็ดเนาะ
บ้านสองชั้นบ่มีเด้ซุมื้อ
ย่าก็ได้ปันนาให้
ฝนตกแล่นแต่หัวบ้านฮอดท้ายบ้านบ่เปียกแล่นเข้าตารางนั่นตารางนี้
แม่นอยู่
แต่กี้บ่ได้แอมตารางเด้
ย่าสี
ซุมื้อนี้เข้าไปมืดตึ๊บ
รั้วก็บ่มีกำแพงก็บ่มี
เดี๋ยวหากันก็บ่เห็น
แม่ของย่าเลยปันให้ มึงเปียว เก้าไร่เด้อพะนะว่า มีตั้งแต่ป่าจักสิเปียวจังไดบาดนี้
ทางออกตัวเนาะ
ให้ก็ให้มองป้าเลย
ติดกันกับนาผู้หนา
ซุมื้อผู้ใดเฮ็ดให้ เก้าไร่
น้อง
เด้
น้องเฮ็ดเนาะ
มันแซงมีแต่หัวถอกหัวเผานี่คนไปบาด
แม่นอยู่มันเป็นป่าหลาย
จักว่าเห็ดเผิงจังคนแตกไปอยู่พุ่นหมดบาด
หน้าติดโน่น
ติดโน่นนี่ติดห้วยบ่นี่น่ะ
บัดเลยบอกเขาเลยเขาเลยติบัดบ่ เพิ่นคือดีสิอ้ายไหม
เอาอยู่
เด้
เอาไร
แต่กี้ห้วยมัน
ผู้ชายเพิ่นให้ผู้ละไร
แล้วบัดเฮาเอาเงินติบัดนี้บ่ต้องเอา
ห้วยว่ามันฮอดพุ่นนี้บัดที่เหียนเลยพุ่นดิ
เงินก็สมัยตั้งแต่เขาบอกรถเพิ่น
มาบอก
บ่หลายเนาะบ่ได้หลาย
เด็กเพิ่นให้
ถ้าพ่อใหญ่เหลอยู่เนาะ
เออหลายเติบอยู่เด้อเว้ย
นั่นล่ะม่วนไปปอนเป็นสอง
เออได้หลายเติบอยู่ได้หลายเติบอยู่
ไปที่ต้นน้องข้อยก็บ่จะก็หลายปานใดติ
แต่กี้20,000มันหลายอยู่เด้
ว้าย
สองมื้อซ้ำ2 ล้านเนาะตะกี้
ทำเงินแสนเงินหยังพุ่นล่ะเนาะ
ข้อยก็อยากให้น้องไว้ว่าคันมันบ่ไหวหลายก็ผู้ที่ปลดปล่อยไหนก็จะมา ว่าอ้ายว่าหยังไดคือข่อยให้แล้วแล้วเลยข่อยบ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวเลยดิ
เออ
ให้แล้วแล้วเลย บ่กลับไปยุ่ง
โอ้
ก็หาอยู่หากินของข่อยอยู่จั่งซี้ล่ะ
แซ่บบ่มันสุก
ต้มปลาไหมแซ่บดีว่ะ
แซ่บข่อยกินบักหลายทั้งอิ่ม
มัน
บ่อิ่มแต่เขา
ปลาธรรมชาติเท่าปลา
ยังบ่
กินบ่ทันได้เบิดพอ
สั่ง มันได้แซ่บวะ
กินบ่ทันได้เบิดพอเครื่องติยังอยู่เพียเพียยังอยู่เครื่อง
บ่
อยู่ในหม้อก็ยังอยู่เด้อ
หนึ่ง อืม
บ่ยังกับสามก็อิ่ม
สด
ไปกินหม่องข้าวหลามหลาย
โอ้แซ่บคักพี่น้อง
แม่น
เป็นจั่งใดเป็นไง
น้ำมันแซ่บเนาะ
นี่นะต้มปลา
เจ้าคือบ่เอาอันนี้ใส่หั่นให้ข้อยสุกจำนำ
เนี่ย
เนื้อปลา
เขีย
เขียคืนมัน
โอ้ยเราอยากเราโดดอก
ปาดแล้วกินเลยของผู้เดียว
ผู้ใดแขวข้วยกินหน่อยแต่ว่าแขวบ่นี่แขวบ่ดี
เขาเจ้าขี่รถมาแต่บ้านว่าไปไสไปนาไปปอบ ไปเฮ็ดหยังไปตึกแห
อยู่หุ่นอยู่หวยพุ่นน่ะ
แตกมาแม่น
อืม
คือติดหวยเลย
อืม
ขับบ่ติดคักดอกขามหน้าทงหนึ่งอยู่ ระวังทงไง
เจ้
มันย้อนไปหาทางลงมาติว
แม่น
น้ำมันเที่ยงเย็นตกยุงสัตว์เนาะ
เชื่อมเดือนกันเลย
อืม สัตว์เย็นเย็น
ย้อนไปหาทางลงมาติว
ป่าตะกี้ บ่มีแหอันจวนสิดิ
ลงเส้นลงเส้นดอนโน่นโน่นดูไปหอยแครง
แหสีเส้นนั่น
ไปหาโน่นดูมานี่ละ
กอละ 300 แล้วของเขาเนาะ
เออ
ตึกลงไปปรากฏปลาหยังยังงู
ไปเยอะแถว
แม่ตะกี้
ยาวๆเนี่ย
ตะวันตก
มันหลายพอตะกี้ปลาหลาย
นะแถวอยู่ทางเขาตะวันตกบางกุซุยไปนี่ละ
อืม
แถวนี้
เออนี่ละนี่ละ
มองสำนักพญายเหลตะกี้มั้ง
ผมก็ไปเรื่องอันนี้
ฮะ
ก็อยู่กลาง
ฮอดมองไปเหลอยู่บ่
ทางไผเลเนี่ยมันเป็นทวัดแล้วทวัดบุรีสิไปบ้านกุซุยแล้ว
เอ๊ะ
สะพานข้ามกันแล้ว
ไปเกิดท่านอยู่ดิพญายเหล
อืม
เอาไปไงเฮาบัด
ครับ
แซ่บคักบ่ เราไปปอมกินเบิดหลายก่อนหมู่หัวเต็มจาน
สร้างหัวซะแล้ว
เบิ่งว่าผู้ใดหลายผู้นั้นกินหลายก็มั่ง
เอาพี่น้องมีตัวน้องตัว
แซ่บเนาะ
เนี่ยครับมื้อนี้เดี๋ยวก็มีแดดเดี๋ยวก็มีลมเดี๋ยวก็มีครึ้มมี
เฮ้ยมื้อนี้วันที่บ่เห็นตะเวนแต่มื้อเช้า
จังดอก
ให้ตัวมีตะเวนอยู่นี่
ครับมื้อนี้ก็พ่อสุกแม่มุ้ย ว่าแม่ท้องพ่อปอมก็อยู่นำกันล่ะ กินข้าวกินน้ำกัน มื้อนี้ว่าสิบ่ใส่พริกก็ร้อยใส่7หน่วยแม่มุ้ยว่าบ่ใส่พริกตัวนี่มันว่าคือเสียแต่มันว่า ครับก็บ่ได้ใส่อีหลีล่ะย้านเพิ่น
บ่ได้ใส่จ้ะพี่แก้วก็
นั่นเพิ่นนี่ก็ผมก็ ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคนเด้อครับผู้เพิ่น เจ้าติดตามเฮาทุกผู้ทุกคน ขอให้มีโชคมีชัยเฮาปีใหม่ ออกมาแล้วก็ขอให้โชคมีชัยเด้อครับสำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ